ครับถ้าพูดถึงศาสตร์ในส่วนของตาตามตำรับตำรานะครับ ก็จะมีของผมมีสองศาสตร์ ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์โบราณนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์ หรือสัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับ ซึ่งลักษณะ วันนี้นะครับ จะพามาดูสัญลักษณ์ตรีศูลเกิดขึ้น ที่เนินพฤหัสนะครับ ก็คือปลายเส้นใจนี้นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายเขาบอกว่าหนึ่งนะครับ เนินนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับ เป็นเนินแห่งคุณธรรมนะครับ ใครมีลักษณะสัญลักษณ์ตรีศูลก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจสูงนะครับ เป็นบุคคลที่มีความใจดีนะครับ ใจเย็นนะครับ รักพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือ เนินนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเนินแห่งเรื่องของการศึกษานะครับ จะเป็นคนที่ชอบเรื่องของการศึกษานะครับ หรือถ้าเป็นนักเทศน์นักบวชก็ถือว่าดีนะครับ จะเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่บุพการีนะครับ หรือถ้าพูดถึงเรื่องการงานการเงินนะครับ ก็จะดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนินที่ดีอีกเนินหนึ่งนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ตรีศูลเนินพฤหัสเกิดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ